สวัสดีครับท่านผู้ชม แลงๆ มื้อนี้คุณตาวิถีไทยก็มาแกงปลาสู่กินอีกเนาะครับเนาะ แซ่บๆ คือเก่ามื้อนี้ คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆ คือเก่ามื้อนี้ท่านผู้ชม ใส่เข้าไป ต้มข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใส่เข้าไปเลย เครื่องเคียงมันเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาตำไอ้ข้าวคั่ว ข้าวเบือ ข้าวเบือ นี่ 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 ลดลงมานี่ ตำข้าวเบือนี่ท่านผู้ชม นี่ นี่ แซ่บๆ ตำข้าวเบือเนาะ ตำให้มันแหลกๆ เนาะท่านผู้ชมเนาะ ข้าวเบือบ้านเฮานี่แซ่บๆ ควัดเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะตำใหม่อีก มันเล็กๆบ่เบื่อ แกงมันจังแซ่บ แซ่บๆเนาะท่านผู้ชมเนาะใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปในแกง พอใส่อันนี้เข้าไปแล้วก็มะเขือเขือเนาะท่านผู้ชมเนาะมะเขือเขือใส่เข้าไป คือเขือเพชรเนาะ แล้วก็มีอันนี้แน่จักหน่อยนี่ มะขามเปียกจักหน่อย พอแก้คาวเนาะท่านผู้ชมเนาะ พอแก้คาว อย่าใส่หลายๆมันสิส้มนะมันสิเปรี้ยวมันสิ เปรี้ยวแห้งเนาะ นี่ ปลานิลสดๆนี่ปลานิลสดๆเดี๋ยวพอมันเดือดจังหน่อยเขาจะเอาใส่เนาะท่านผู้ชมเนาะ จะเอาใส่ รอสักครู่ ผักชีใส่เข้าไป นะ ผักบัวดอกผักบัวใส่เข้าไปนะดอกผักบัว ผักบัวใส่เข้าไป แล้วก็มีสายบัวใส่บัวเนาะใส่บัวใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลย สายบัวแซ่บๆนี่ แกงแซ่บๆสายบัว แกงสายบัวแซ่บๆคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที นี่ สายบัวใส่เข้าไปเดี๋ยวพอมันเดือดเราก็ใส่ปลานิลเข้าไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ใส่พวก ปลาแดกพวกเครื่องปรุงว่าง่ายๆไป พวกเครื่องปรุง แล้วยังซิมีอันนี้ได้นี่ปิดท้ายรายการได้ ปิดท้ายรายการคือ อาหารอยู่บนฟ้านี่ท่านผู้ชมไข่มดแดง เลิศรสขนาดไว้เข้าไป แล้วก็ปิดท้ายเดี๋ยวพระอีตู่ เถอะแซ่บคักแล้วคุณตาวิถีไทยเอ้ยเห็นว่า <laughs> แซ่บแซ่บ เดี๋ยวให้มันเดือดพลักๆก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะจังเอาใส่เนาะปลา บ่ต้องรีบร้อนเฮา แกงกินแบบใจเย็นๆแบบบ้านๆเฮานี่แหละนะ มันเดือดแล้วก็ค่อยทยอยเอาใส่ทีละตอนสองตอนเนาะท่านผู้ชม ใหญ่ๆใส่ นี่ นี่ แซ่บๆคือเก่าท่านผู้ชมเอ้ยเสียงเพลงเสียงหยังก็สิแว่วมาได้ท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยว YouTube เฮาก็สิ บ่ให้ใช้ลิขสิทธิ์เนาะท่านผู้ชมเนาะ สุดโต เอาพยายามขออย่าให้เสียงมัน แว่วเข้ามาเนาะท่านผู้ชมเนาะ เสียงของเพลงเข้ามาตามข้างบ้านนี่แหละแต่ไปแล้วมันก็เฮ็ดให้ไอ้ YouTube เพิ่นนี่บ่ให้สามารถสร้างรายได้ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะเอาจังซี่คุณตาวิถีไทยสิเว้าไปเรื่อยๆกบเสียงเพลงเนาะ เพื่อบ่ให้มันให้เสียงเพลงน่ะมันเข้ามาหาอันนั้น เอาเนี่ยคุณตาวิถีไทยสิใส่ปลาแดกนะ สิใส่ปลาแดกแล้วก็สิเผาสรุปอาจสิบ่ได้ตักเนาะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ เอาใส่ปลาแดกเข้าไปนี่ ปลาแดกนี่เอาลายเท่าใดคุณตาวิถีไทยจัก2บ่วงก็พอ ปลาแดกเนาะ2ซ้อนนี่ปลาแดกแซ่บๆคุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แล้วก็ผงนัว ผงนัวจักน้อยนะผงนัว ผงชูรสเฮานั่นละ โอ้น้อยเดียวเอาใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลย เบิดเบิดเบิด แล้วก็มีรสดี นี่รสดีรสดีโอ้ปาดปาดก่อนท่านผู้ชม รสดีใส่เข้าไปจักน้อยนะให้มันนัวๆ เสริมความ รสให้มันกลมกล่อมให้มันเค็มๆนัวๆจักน้อยวันเถาะไป เดี๋ยวให้มันเดือดซะก่อนเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิซิมเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้บกล้าซิมแล้วน้ำมันยังดิบอยู่นี่นี่นี่ให้มันเดือดพลุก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 ขึ้นวันเถาะไป ป้าสีสันเป็นตาแซบแล้วคุณตาวิถีไทย นัวๆส้มๆซะจักน้อยนะส้มมะเขือเครือแล้วก็ส้มมะขามเปียกจักน้อยตัดข้าวแล้วก็มีหอมหัวจะไคร้ตะไคร้ใบมะกรูดเนาะแล้วก็หอมผักซีนี่ผักซีลาวเฮานี่ แล้วก็ผักบัวผักดอกผักบัวไว้ง่ายไป แล้วก็มีบัวนี่มีบัว แซ่บๆป้ามื้อนี้คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรมื้อนี้อาหารลาวเฮาเนาะมื้อนี้เนาะ กินอาหารลาวได้มื้อนี้ท่านผู้ชมเอ้ย แซ่บๆ นี่ เดี๋ยวให้มันเดือดๆจักหน่อยกันเนาะ มันเดือดๆ พอมันสุกๆ จักหน่อย เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยก็สิซิมบ่อนเถาะไป ว่าปลามันสุกแน่จักหน่อยแล้ว ที่จริงนี่คุณตาวิถีไทยใช้เวลาเท่าไหร่ปลาถึงจะสุก ผมว่าก็บ่เหิงท่านผู้ชมเอ้ย ประมาณจัก 10 นาทีเนาะ ถ้ามันเดือด เดือดนี่เดือดพึกๆๆ นี่แล้วก็นับไปเลย นี่ตั้งเวลาใส่เลย 10 นาทีก็สิพอดีนะ พอดี โอ้ สิบ่เหิงเกินไปบอกคุณตาวิถีไทย ก็แล้วแต่ บางคนก็เอา 5 นาทีเนาะ บางคนก็ 5 นาทีก็แล้วเนาะ บางคนเอา 5 นาทีก็พอ แต่ว่าหัวปลามันหนาเด้ ต้องเหิงๆ แน่จักหน่อย บ่ซั่นละปะกินปลาดิบเด้ โอ้ คุณตาวิถีไทยนี่ เฮ็ดกับข้าวทีไรก็น่าอร่อยทุกที เห็นบ่ น้ำนัวๆ ได้ท่านผู้ชม เห็นบ่นี่ เห็นบ่ นัวๆ สด คุณตาวิถีไทย เกลือยังบ่ทันได้ใส่หรอวะ ยัง เกลือบ่ทันได้ใส่เด้ เดี๋ยวถ้ามันจืด เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิใส่เกลืออีก เอาไว้รอบที่สองเนาะ เกลือดี มาซิมเบิ่งแล้วมันเดือดๆ นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวมาชิมๆ เบิ่งเนาะ ออกเปรี้ยวๆ นัวๆ จักหน่อย เดี๋ยวคุณตาวิถีไทย คุณตาวิถีไทยสิใส่เกลือจักหน่อยเนาะ นี่ๆๆ ใส่เกลือจักหน่อย ปึ๊บ เพื่อเสริมให้มันมีไอโอดีนเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไอโอดีนแซ่บๆ ว่าง่ายๆ ไป สุกแล้วได้นี่ท่านผู้ชมเอ้ย สุกแล้วได้ เดี๋ยวรอให้มันได้เวลา ว่าง่ายๆ ไป ปลามันอาจสิต้น ไอ้ที่เป็นตอนนี่สุกแล้ว นี่เป็นตอนนี่สุกแล้วนี่ แต่ตัวเป็นหัวนะ นี่ ซุมที่เป็นหัวนี่อาจสิอยู่ข้างใน อาจสิยังบ่สุกปานใดเนาะท่านผู้ชม นี่เด้ นี่ เดี๋ยวต้องรอให้มันเปื่อยๆ จักหน่อย แซ่บๆ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที เพิ่นว่าแซ่บเด้ท่านผู้ชมเอ้ย แกงใส่ข้าวเบือบ้านเฮานี่นะ นัวๆ แซ่บ ขะลน บางเทื่อข้าวเบือมันบ่สุกเนาะท่านผู้ชมเนาะ อยู่ทางใต้เนาะ ป้า คุณตาวิถีไทยเป็นตาแซ่บแท้เพิ่นว่า แซ่บได้ นี่น้ำนัวๆ พุ้นน่ะ เอ้ย มันนัวนำข้าวเบือได้ท่านผู้ชมเอ้ย นำข้าวเบือได้ คุณตาวิถีไทยทำกับข้าวครีใดก็น้ำลายไหลเลยเพิ่นว่า <laughs> แซ่บๆท่านผู้ชมเนาะ นัวๆนัวๆพอมันสุกเรียบร้อยแล้วก็สิได้เอาไข่มดแดงใส่ได้ท่านผู้ชมเอ้ยรอนี่รอไข่มดแดงใส่ พรึบใส่เนาะไข่มดแดง แซ่บๆพุ่นนะแม่มันยังไต่อยู่ท่านผู้ชมเอ้ยพุ่นนะ แม่มันยังไต่อยู่ ไข่มดแดงสดๆจากห้างเลยว่าง่ายๆไป เอามาใส่ไข่มดแดงเข้าไปท่านผู้ชมนี่ แซ่บๆไข่มดแดงเนาะ คุใส่ให้มันเบิดไข่มดแดงนี่ มันตกอยู่ในถุงในห่อใบตองจากโคกโดยตรงเลยนี่ คุใส่ว่าง่ายๆไปแซ่บๆคุณตาวิถีไทย คุณนะแม่มันตอมแขนตอมขาอยู่ท่านผู้ชม เอาผักอีตู้เข้าไปบัดนี้ ปิดท้ายรายการด้วยผักอีตู้นะ ผักอีตู้นี่แซ่บแกงใส่ยังกระแซ่บผักอีตู้นี่ใส่แกงหน่อไม้แกงกบแกงไก่แกงเขียด แกงหวายเนาะ พอเลยนะท่านผู้ชมเอ้ยพอเลยนะ พอเลยนะ พอละ มาเนาะคุณตาวิถีไทยว่า คุณตาวิถีไทยนี่ถ้าบ่ได้ตักรีวิวนี่ถือว่าบ่ครบถ้วนขบวนความเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ เอาหัวมันก่อนเลยแซ่บๆมีผัก มีมันอย่างเกาะสายบัว สายบัว แซ่บๆนี่ นี่ คักท่านผู้ชมเลย เอาลูกโดดแน่ใส่ลูกโดดลูกโดดนี่ ลูกโดดลูกโดดใส่แน่จักน้อยนี่ลูกโดด กัด สายบัวแน่คุณตาวิถีไทยเพิ่นมา เอาลายๆสายบัวนั่นน่ะ นี่ มากินข้าวแลงนำกันครับท่านผู้ชม